Hi สวัสดีค่ะ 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 Hi มีคนแบบ what's up what's up what's up ค่ะ what's up มาก่อนแจ้งเตือน เอาก็สสามทุ่ม อ๋อ หมายถึงคนที่มาดูคือมาก่อนที่มันจะแจ้งเตือนใช่ไหมโอเค คิดถึง สวัสดีค่ะ คิดถึงจังเลยค่ะ คิดถึงมากเลยค่ะ วันนี้เพิ่งได้หยุดฮะ จริงๆ <laughs> ช่วยด้วยห่างหายไปนานคือเพิ่งได้หยุดจริงๆค่ะทุกคน เหนื่อยมากเลย ไหนให้ช่วยอะไรเนี่ยช่วยส่งกำลังใจให้หน่อยได้ไหมคะ อยากให้ทุกคนช่วยส่งกำลังใจให้หน่อยได้ไหมคะเพิ่งได้พักค่ะวันนี้เพิ่งได้พักจริงๆ ขอโทษที่ห่างหายไปนานนะคะ แต่ว่ามาแล้ว ขอกอดหน่อยได้ไหม เห <laughs> นื่อยมากเลย
Okay.
อืม เหนื่อยจริงก็คือวันนี้จะเป็นวันที่หนูได้พัก แล้วก็จะมีปรับปลายแต่แล้วมันก็จะยาวก็คือจริงๆมันก็ยาวยาวแบบยาวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาร้องแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่าหนูเพิ่งบอกวันนี้เองนะขอบคุณแท่งไฟค่ะน่ารักที่สุดเลย เสียงแมนมากฮัลโหลจริงเหรอ ต้องแบบไม่แมนอย่างงี้ปะต้องแบบไม่แมน <laughs> ได้แล้วไอ้เจอคิดถึงมากเลยค่ะ ก็คือเพิ่งเพิ่งทำงาน วันนี้ไม่ได้ทำแต่เพิ่งที่ผ่านมาคือทำงานมาทั้งหมด สามร้อยห้าสิบแปด วันนะคะ สติกเกอร์น่ารักที่สุดเลย นี่คืออัดอั้นใช่ป่ะ นี่คือปามารัวๆ คือไม่เห็นหน้าหนูแล้วนะตอนนี้ คือคือในหน้าหนูอ่ะมันจะตึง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 ฮาโลวีนขอบคุณค่ะ เอาใจผมไปลอยได้ลอย
Wow.
เขาบอกว่าโอเอครับเหนื่อยแค่ไหนช่วงนี้โอ้โห เออเดี๋ยวมันจะมีเหนื่อยกว่านี้อีกอันนี้คือเหนื่อยอ่าประมาณขั้นขั้นกลาง พอเห็นตารางซ้อมแล้วปุ๊บก็คือ <laughs> จะพยายามจะพยายามมาหาทุกคน
กลับบอกว่าอย่าพยายามอย่าพยายามอีกเลย
จะพยายามจะพยายาม
ออนเก่งมากผ่าน ใช่ก็เพิ่งถ่ายนู่นนี่นั่น พูดในสิ่งที่จะพูดไม่ได้เลย ใช่ค่ะ ก็ลองงานมันก็จะตุ้มๆ ที่ต้องเอาหน้าลงเพราะสติกเกอร์มันบังหน้าหมดแล้ว ไม่อยากให้มันบังเยอะๆค่ะ บังอย่างนี้ไปเลย โอเค ขอบคุณมากครับ อยากทราบราคาบัตรแฟนมีตโห เอาจริงหนูหนูก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่าเคยมีคุยคร่าวๆแล้ว อ่ะลุ้นนะดิ คร่าวๆแต่เอาจริงหนูอาจจะไม่ได้จริงๆ แต่ว่ามีหลายราคาค่ะทุกคน ก็น่าจะใกล้ๆมั้งคือยังบอกไม่ได้ก็คงต้องรอให้ทาง Official บอกนะคะ แต่ว่าคือแต่ว่าก็มีมีตรงมีธีมอะไรเงี้ย แต่อยากให้ทุกคนแต่งตัวแบบมีธีมสวยๆงามๆอ่ะงง เพราะว่าชื่อตอนเราก็คือ เอ่อ ชื่อตอน <coughs> ชื่อต่อหรือชื่ออะไรนะ สุภาพสุภาพสตรีชลาเทพีณวังเวงวิเวกวิเวงโหวงสภาพธีมประมาณนี้ก็ให้แต่งตัวตามนั้นมานะคะก็อยากให้ทุกคนแต่งตัวมาปรากฏคือนอกจากเสียจะค่าค่าของ Official Good แล้วเสียค่าบัตรแฟนมีตแล้วยังต้องเสียค่าเช่าชุด หลอกเล่นนะคะคือจริงๆแต่งอะไรมาก็ได้เพราะว่ายังไงก็แบบพร้อมที่จะโชว์ให้ทุกคนดูอยู่แล้วครับผมนะก็ก็ตารางอันนี้คือทั้งวงนะคะคือไม่ไม่ใช่ตารางหนูแต่ว่าแบบตอนนี้วงก็เดือนหน้าค่อนข้างแน่นเอียดก็หวังว่าให้ทุกคนดูแลตัวเองกันเยอะๆรวมทั้ง member ด้วยค่ะช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปไหนเลยไม่ได้เที่ยวเลยก็ตอนนี้ก็อยู่กับห้องแล้วก็ swap ทำงาน swap ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าเลยทำงานเยอะไปเออใช่ช่วงนี้หนูน้ำหนักลดด้วยแล้วก็ลดน้ำหนักอย่างหักโหมก็วันหนึ่งอย่าว่ากันนะคือหนูกินโปรตีนเยอะอืมหน้าหายไป มันก็ยังแก้มย่นของทุกคนอยู่นะมันก็แบบ หน้าเหลืออยู่กับตึงนึงเลยก็หน้าหนูประมาณนี้คือเจอกันงานจับมือคือแบบนี่ออนเหรออะไรใช่ก็ผอมลงนิดนึงนะคะแต่หนูรู้สึกว่ารู้สึกว่าพอตรงเนี้ยก็จะแบบไหล่มันสวยขึ้นไม่รู้อะไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าอะไรเงี้ย
Wow.
แผลที่เท้าก็ มันเอ่อเขาเรียกว่าตกสะเก็ดมันตกสะเก็ดหลังจากที่เอ่อมันบาดเจ็บคือหนูออกงานเหมือนแบบถ่ายนู่นนี่นั่นเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เหมือนมันเจ็บเท้าช่วงแรกแล้วเจ็บเท้าช่วงแรกมันก็จะเป็นแบบเอ่อแผลพอเป็นแผลเสร็จก็ใส่อ่าซ้อมเต้นพอซ้อมเต้นเสร็จก็คือเลือดซิบเลยแล้วก็พลาสเตอร์ก็ไม่อยู่ค่ะเพราะเพราะเวลาเราเต้นพลาสเตอร์มันก็แบบหลุดอะไรเงี้ยก็เลยต้องแปะสำลีสำลีแผ่นแล้วหนูก็ก็คือพันเท้าเหมือนแบบใส่เฝือก อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สำลีแผ่นปุ๊บกลับมาบ้านก็ล้างแผลพอล้างแผลเสร็จก็คือปล่อยไว้ให้มันแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขากลัวน้องเน่าเนี่ยพอซ้อมอย่างเงี้ยแล้วคือเหงื่อมันออกคือมันไม่ได้แค่แบบตรงเท้าแต่มันแบบตรงหน้าเท้าด้วยค่ะทุกคนมันแบบ มันเจ็บมันกัดอะไรเงี้ยเออก็เลยตามนั้นโอ้โอ้โอ้ยช่วยด้วยต้องการคนคน คนให้พักกอด ใช่ค่ะแล้วก็ได้ไป เอ็ม บี เค มาไปทำงานใช่ไหมคะแล้วก็เอาของขวัญที่ทุกคนส่งมาให้กลับบ้านแล้วเย่ ว่ากะว่าจะสักวันหนึ่งอ่ะจะทำคอนเทนต์แบบ เปิดเออเน็กไม่ได้คุยกับหนูลูกจะเปิดของขวัญที่แฟนคลับให้ณตอนนั้นดีไหมคอนเทนต์วันคริสต์มาส ดูตารางก่อนนะก็คือช่วงนี้ทำงานหนักมากคือทั้งงานวงแล้วก็ ไม่หนูว่าช่วงนี้งานวงล้วนๆแล้วคือพอยิ่งมีแบบก็คือหนักค่อนข้างหนักเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ก็ก็มีความสุขการ diet วันนี้แต่วันนี้กินคือหนูไม่รู้ตัวมันคือ ไอ เอฟ เว้ยคือหนูพยายามหลีกเลี่ยงการเป็นการกิน ไอ เอฟ คือไม่ใช่หลีกเลี่ยงอะแต่ว่าเวลาออกกองมันจะไม่สามารถทำ ไอ เอฟ ได้มันแบบมันต้องกินเช้าเที่ยงเย็นใช่ไหมคะคือคือออกกองมันเหนื่อยคือพูดจะพูดยังไงดีรีบลงคำพูดก่อนคือออกกองตอนเช้าคือหนูก็หิวข้าวแล้วก็คือก็คือไม่สามารถทำ ไอ เอฟ ได้ไม่งั้นหนูก็ต้องอดยันเที่ยงแล้วก็ต้องเริ่มกินตอนบ่ายเพื่อให้แบบ อะไรอย่างเงี้ย เข้าเข้าใจป่ะคะมัน คือจะกินแบบ เออ อืม แต่ตอนนี้ก็คืออดทนมากินบ่าย แล้วก็ไม่กินเกินหกโมงเย็นค่ะ ก็มีเวลากินหกชั่วโมง ตอนนี้ก็ชินแล้ว แต่ว่าก็ไม่ควรสำหรับ คือก็ต้องดูโภชนาการด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แจมค่ะ เออ หรือว่าหนูไม่ควรลดน้ำหนักหรอ ให้แจมมันยังอยู่หรอเออ Another day another slay นะคะทำงานได้พักผ่อนด้วย ได้เลยค่ะ
Okay.
ก็วันนี้พักผ่อนหน่อยได้ดูซีรีส์ได้ดูซีรีส์ไปนะคะ เรื่องอ่า ที่ซงเฮเคียวเล่นนะคะ กับจังกียงเล่นนะคะก็สนุกดี อย่าปล่อยตัวเองหิว คือช่วงแรกกระเพาะมันยังไม่ปรับตัวค่ะ มันก็ยังจะหิวอยู่หน่อยๆ แต่ตอนนี้ก็คือก็ชินอย่างตอนนี้ก็คือหนูไม่ได้กินอะไรก็กินแต่น้ำเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ลดพวกน้ำหวานซึ่งยากมากคือหนูเป็นพวกออกจากบ้านจะต้องมีชากาแฟอย่างน้อยแก้วอะคือต้องซื้อไว้ ไม่รู้ทำไมแต่เพื่ออุ่นใจ เพื่อให้อุ่นใจว่าตัวเองได้กินน้ำแต่ความจริงคือหนูมานั่งคิดแล้ววันหนึ่งอ่ะหนูกินน้ำตาลไปเยอะมากเลยแบบน้ำเปล่าก็คือที่เรากินน้ำอ่ะคือมันมันจะคิดว่าเรากินน้ำเปล่าอ่ะมันก็จะไม่หิวน้ำใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้วน้ำที่เข้าไปมันคือน้ำหวานมันแบบชากาแฟอะไรอย่างเงี้ยน้ำอัดลมมันไม่ได้เป็นน้ำเปล่าเพราะฉะนั้นก็ก็เลยกินน้ำเปล่าเยอะขึ้นแต่หนูว่ารู้สึกว่าการที่กินน้ำเปล่าเยอะมันก็ทำให้ผิวดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ชานมไข่มุกแต่มันก็ยากเหมือนกันอะหนูก็ก็ยังมีความรู้สึกว่าอยากกินในช่วงนั้นแบบรู้สึกน้ำตาลตกกินชานมก็กินไปแก้วหนึ่งแล้วก็หยุดพักสักแป๊บคือวันนึงวันถัดมาคือกินน้อยลง <laughs> คือวันนี้กินชานมไข่มุกวันถัดมากินน้อยลง เออแต่ส่วนใหญ่ออกกำลังกายหนูว่าหนูว่ามันง่ายสุดเพราะหนูเป็นคนกินเยอะอะหมายถึงแบบชอบกินอะมันไม่สามารถที่จะมันยากเพราะฉะนั้นก็คือออกกำลังกายให้มากกว่าที่เรากินเข้าไปอย่างหนูไปเทรนเนอร์ใช่ปะก็คือช่วงนี้ไม่มีเวลาไป train เลยเพราะว่าพอมันทำงานอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีโอกาสเอ้ยขอบคุณค่ะก็เลยต้อง ต้องลดน้ำหนักเองอะไรเงี้ยแต่ถามว่าชอบไหมก็ชอบนะเวลาแบบออกกล้องแล้วมันแบบเล็กลงอะไรเงี้ยทวงคืนแก้ม <laughs> ว่าหนูก็ยังมีแก้มอยู่มันก็ยังมีแก้มอยู่นี่ไง ยังมีอยู่นะคะทุกคนนะ